โอ๊ย
คุณครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คุณเจ็บตรงไหนไหมครับ
เจ็บตรงไหนกันเหรอเจ็บตีนไง นี่แกตาบอดหรือไงฮะไม่เห็นคนสวยยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
เออ ใช่ครับผมตาบอดครับ
นี่แกตาบอดเหรอ
จริงๆครับ ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ
อืมงั้นแกไปได้ละ
ครับ ขอโทษนะครับ ไม้ฉันไม้
ตาแกบอดอ่ะควรอยู่บ้านเฉยๆนะไม่ใช่เดินออกมามั่วทำให้คนอื่นเดือดร้อนอ่ะ
เออคุณครับ ช่วยเก็บไม้ผมให้หน่อยครับ
นี่ แกตาบอดมาตั้งนานแล้วอ่ะ น่าจะเคยชินละมั้งหาไปเถอะเดี๋ยวก็เจอ
เลยเก็บไม้ให้ป๊าป๊าหน่อย เลย
คุณคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ค่อยๆลุกนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะคุณ แล้วนี่คุณมาแกล้งเขาทำไมคะ
แล้วแกเป็นใครมายุ่งอะไรด้วยฮะ ว่างมากหรือไง
จะไม่ให้ฉันยุ่งได้ไงคะ คุณเองก็เป็นคนปกติอะแต่คุณมารังแกคนตาบอดแบบเนี้ย ใครเห็นก็ทนไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่ได้ นี่ มันเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องแกหรือไงฮะ
นี่คุณ
ทำไมคิดว่าฉันกลัวแกเหรอ ไปดีกว่าไม่อยากเอาเวลาอันมีค่าของฉันมาเสียเวลากับพวกต่ำๆอย่างพวกแก
เออแล้วนี่คุณจะไปไหนคะ เดี๋ยวฉันไปส่งค่ะ
อ๋อ พอดี ผมจะไปขายผักอยู่ตรงนู้นครับ
อ๋อ ไปค่ะ เดี๋ยวฉันไปส่งคุณ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ไป
เลยไป
นี่ค่ะ
ฮัลโหลแก ฉันได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการแล้วนะ แต่ว่าเป็นบริษัทใหม่อ่ะ พรุ่งนี้เขาให้ฉันไปสัมภาษณ์ แล้ว พรุ่งนี้แกอยากกินอะไรไหมอ่ะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง ได้เลย โอเค งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ จ้า โอ๊ย ตังค์ฉันหายไปไหนหมดเนี่ย โอ๊ยว่าจะซื้ออะไรแพงๆกินซะหน่อย โอ๊ย เออซื้อผักกลับไปกินที่บ้านก็ได้วะ
ขายผักครับ ขายผักสดๆครับ
นั่นมัน ไอ้คนตาบอดคนนั้นนี่
ซื้อผักไหมครับ
เออ ถั่วฝักยาวนี่บาทเท่าไหร่คะ
อ๋อ มัดสิบบาทครับ จะเอากี่มัดดีครับ
งั้นฉันเอาสองมัดค่ะ
อ๋อได้ครับ ไหนใส่ถุง ใช่วะใส่ถุงหน่อย นี่ครับ ทั้งหมดยี่สิบบาทครับ
นี่แบงค์พันค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ เออ คุณครับ นี่มันแบงค์ยี่สิบนะครับ คุณจะให้ผมทอนเงินได้ไงอ่ะ คุณให้ผิดหรือเปล่า
นี่ แกตาบอดแกมองไม่เห็น รีบทอนมาให้ฉันเถอะนะเก้าร้อยแปดสิบ
เออคุณครับ นี่มันแบงค์ยี่สิบจริงๆนะครับ ผมทอนให้คุณไม่ได้หรอกครับ
นี่แกจะไม่ทอนให้ฉันใช่ไหมฮะ ได้
เออคุณครับผักผมคุณคุณอย่าเหยียบนะครับคุณคุณ คุณ เฮ้ยเงิน เงินผมคุณเอาเงินผมคืนมาเลยนะครับ
นี่หยุดนะ
นี่แกอีกแล้วเหรอ ฉันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรกับแกนะฮะ แกนี่ชอบมายุ่งเรื่องของชาวบ้านจริงๆเลย
แกรีบเอาเงินคืนให้เขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมฉันต้องคืนด้วยฮะ มันต่างหากที่ต้องทอนให้ฉันเก้าร้อยแปดสิบ
แกแน่ใจเหรอ ว่าแกเอาให้เขาพันหนึ่งจริงๆ
ก็แน่ใจสิฉันจะไปโกงทำไม
ไหน ไหน ไหนแบงค์พันของแก ฉันไม่เห็นมีเลย แกโกหกฉันไม่ได้หรอก
นี่แกจะมาช่วยทำไมคนตาบอดเนี่ยฮะ เอาเงินคืนมาให้ฉันเลยนะ แกนี่มัน ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นจริง
นี่เอาสิ ถ้าแกตบฉัน ฉันจะได้แจ้งตำรวจ ข้อหาทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
เออ ฝากไว้ก่อนเถอะ
คุณคะ ต่อไปอ่ะ คุณต้องเก็บเงินให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวจะมีคนมาขโมยแบบเหมือนเมื่อกี้อีก ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่คุณมาช่วยผมไว้ถ้าไม่งั้น ผมคงไม่ได้เงินผมกลับมา
เออเดี๋ยวผักพวกเนี้ยฉันช่วยคุณซื้อเองนะคะ เพราะว่า มันเสียหมดแล้วอะค่ะ ถึงคุณนั่งขายอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครซื้อหรอกค่ะ
ผังนี้เดี๋ยวผมเอาไปให้หมูหมากาไก่ก็ได้ครับ คุณไม่ต้องเอาไปหรอกครับมันกินไม่ได้แล้วครับ
ไม่เป็นไรค่ะคุณ เดี๋ยวฉันช่วยคุณซื้อเองค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ เลย ช่วยพี่เขาเก็บผังหน่อยเร็ว เก็บใส่ถุง
เก่งจังเลย
นี่ครับ
คุณวรางคณาครับ ทางบริษัทเราอ่ะได้ตรวจสอบประวัติการทำงานของคุณแล้วนะครับ คุณคือผู้ถูกเลือก ให้มาเป็นผู้จัดการของบริษัทเราครับ
แล้วเงินเดือน ได้เท่าไหร่ล่ะคะ
นี่คือเอกสารทั้งหมดครับ คุณลองตรวจสอบดูก่อนนะครับ
โห เงินเดือนได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย สบายแล้วกู
เรียบร้อยดีใช่ไหมครับ
อ่ะ โอเคค่ะ
งั้นผมขอเอาเอกสารไปให้ท่านประธานเซ็นก่อนนะครับ
ค่ะ
รอสักครู่นะครับ
อ้าว นี่แกอีกแล้วเหรอ แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ มาสมัครงานเหรอ
ก็ใช่นะสิ
ขอโทษนะ พอดีว่าฉันเป็นผู้จัดการคนใหม่ที่นี่ ถ้าเกิดว่าแกอยากทำงานที่นี่เนี่ย แกไม่ต้องสัมภาษณ์งานก็ได้นะ แต่แกเนี่ย ต้องเช็ดรองเท้าให้ฉัน ฉันจะให้แกทำงานที่นี่ ว่าไง แกจะเช็ดรองเท้าให้ฉัน หรือว่าแกจะออกจากบริษัทฉันไป
เดี๋ยวก่อน
อ้าว พี่คนตาบอดคนนั้นนี่
คุณเหรอ ที่จะมาสมัครเป็นผู้จัดการบริษัทผม คุณไม่ผ่านการคัดเลือก กลับบ้านได้ละ
เออคุณคะ ให้โอกาสฉันเถอะนะคะ
ที่ผมแกล้งตาบอด ผมแค่อยากรู้ว่า จิตใจของคุณ จะเหมาะสมที่จะบริหารบริษัทผมไหม แต่คุณอะ แย่มาก
คือ ฉันจะปรับปรุงตัวเองใหม่ เอ่อ เรื่องวันนั้นน่ะ ฉันแค่แกล้งคุณเฉยๆ ฉันไม่ได้มีเจตนาไม่ดีต่อคุณนะคะ
แกล้งงั้นเหรอ แต่คุณเนี่ย แกล้งเสมือนเลยนะ ยังไง ผมก็ไม่สามารถให้คุณทำงานที่นี่ได้ คนที่จะได้รับตำแหน่งผู้จัดการ คือคุณ ถึงคุณจะจบไม่สูง แต่คุณมีจิตใจที่ดี ผมเชื่อว่า คุณสามารถพาบริษัทของผมไปได้ดี
จริงเหรอคะคุณ คุณจะให้ฉันเป็นผู้จัดการของบริษัทคุณจริงเหรอคะ ฉัน แค่มาสมัครเป็นพนักงานเฉยๆเองค่ะ
คุณเนี่ยแหละครับ เหมาะสมที่สุดแล้ว รองผู้จัดการ ยังไงก็ฝากดูแลเขาด้วยนะ
ครับท่านประธาน เชิญครับผู้จัดการ
เอ๊ะ นี่คุณทำอะไรผักฉันอะ คุณหยุดเดี๋ยวนี้นะ เอาผักฉันคืนมานะคุณ คุณคะเอาผัก คุณทำอะไรผักฉันอะทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย
ทำไมวะ ทำไมฉันจะทำไม่ได้วะ ฮะ ฉันบอกให้ลดราคาผักให้ห้าบาทสิบบาท แกก็ไม่ลดให้ แม่ค้าขี้เหนียวอย่างแกอะ มันต้องเจอคนอย่างฉันนี่ถึงสะสมกันอะ
ที่กาแฟแก้วละสองร้อยคุณยังซื้อได้เลยอะนี่ผักฉันแค่ยี่สิบบาท คุณยังจะมาต่อราคาอีกเหรอ
เฮ้ย นี่ อย่าไม่ค้ากระจอก กาแฟเนี่ย มันกาแฟชั้นดีมันเทียบกับผักแกไม่ได้เลยนะเว้ย อย่างแกอะชาตินี้ก็ไม่มีปัญญาซื้อกิน
ฉันไม่ลดราคาให้คุณ คุณก็ไม่ควรมาทำแบบนี้กับผักของฉันนะคะ คุณรู้ไหมกว่าฉันจะปลูกผักนี้ขึ้นมาได้ ฉันต้องใช้เวลาตั้งกี่เดือน
นั่นมันเรื่องของแกนี่เกี่ยวอะไรกับฉันวะ ถ้าแกขายไม่ได้อะ ก็เอาไปให้หมูหมากาไก่กินแล้วกัน
สวย อุ๊ย แก คนนี้ไงที่ไปขอลดราคาผักจากแม่ค้า
คนนี้เหรอแก
ใช่
หน้าตาก็ดีนะ แต่ทำไมทำนิสัยแย่แบบนี้น่ะ
โคตรหน้าด้านเลยเนาะ กาแฟแก้วสองร้อยมีปัญญาจ่าย แต่ผักแค่สิบบาทจ่ายไม่ได้
เฮ้ย กูได้ยินนะเว้ยเมื่อกี้ พวกมึงนินทากูใช่ไหม โดยเฉพาะมึงอีโต๊ะ เดี๋ยวกูเตะหายไปเลย ไปมึงจะไปไหนก็ไปไป อย่าให้กูเจออีกนะ นี่นี่ เฮ้ย ใครเอามาติดวะ แม่งเอ้ย ต้องเป็นนี่แม่ค้าขายผักแน่เลย มึงเจอกูแน่
ซื้อผักไหมคะ ผักปลอดสารค่ะ ถูกๆเลยค่ะไหมคะ
เฮ้ย อีแม่ค้าขายผักแกใช่ไหม ที่เป็นคนประจานฉันในหมู่บ้านอ่ะ
อะไรของคุณ คุณพูดเรื่องอะไร ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เหรอ แกนี่ตีหน้าเซ่อจังเลยนะ ตอนเนี้ยคนเขารู้ทั้งจังหวัดแล้วเว้ย ว่าฉันมาทำลายผักแกอะ
รู้ก็รู้ไปสิ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน คุณมาทำลายผักของฉัน มันก็สมควรแล้วนี่ที่คุณจะโดนแบบนี้
นี่มึงกวนตีนกูใช่ไหม ได้
เฮ้ย ผักฉันจะเอาไปไหนอะ
เดี๋ยวมึงเจอกู
เฮ้ย เอาผักฉันคืนแบบนี้นะ เฮ้ย โอ๊ยผักฉัน คุณเอาผักฉันไป คุณ คุณคะ
มึงใช่ไหมที่ไปทำอะไรผักน้องสาวกู
แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวโทรกลับ น้องสาวมึง ใครวะน้องสาวมึงอ่ะ <laughs> น้องสาวมึง คนที่ขายผักเน่าๆนั่นเหรอ
ใช่ มึงจ่ายค่าเสียหายทั้งหมดมาเลยนะ
ทำไมกูต้องจ่ายด้วยวะ ฮะ คนอย่างกูไม่จ่ายหรอกเว้ย แต่ถ้ามึงอยากได้อ่ะ มึงต้องมาแข่งกับกูก่อน
แข่งอะไร
ว่ายน้ำ ถ้ากูแพ้อ่ะ กูจะจ่ายค่าเสียหายมึงหมดเลย แต่ถ้ากูชนะ มึงต้องคานเห่าหอนเหมือนหมาให้กูเห็น มึงโอเคปะล่ะ
ก็เอาดิ กูจะได้รู้ว่าใครแน่กว่ากัน
มึงเจอกู
แป๊ะแป๊ะเดี๋ยวก่อน ฉันได้ยินมาว่าพี่ชายแกกับคนที่ทำร้ายผักแกอะ แข่งกันว่ายน้ำอยู่ตรงสระใหญ่นู่นน่ะ
จริงเหรอแก
จริงแกตอนเนี้ยแกรีบไปดูพี่ชายแกเร็ว
เออฉันไปก่อนนะ
โอเค
เฮ้ย มึงจะชนะกูเหรอ
เฮ้ยจมน้ำเหรอวะ เฮ้ย ฮะ คุณคะ
คุณครับ นี่ คือเงินชดใช้ที่ผมทำร้ายผักคุณวันนั้นนะครับ
ทำไมจู่ๆคุณถึงมาคืนเงินนี้ให้ฉันคะ
ถ้าเมื่อวานคุณไม่ช่วยผม ผมคงไม่รอดแน่ครับ คุณรับไปเถอะครับ
ฉันไม่ต้องการหรอกค่ะเงินอะ ขอแค่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองก็พอแล้ว ที่กาแฟแก้วละสองร้อยคุณยังซื้อได้เลยผักของฉันอะราคาแค่ไม่กี่บาทเองคุณยังมาต่อราคาอีก
ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ ทั้งหมดอะมันเป็นเพราะนิสัยใจร้อนของผมเอง ถ้าผมไม่ใจร้อน เหตุการณ์แบบนี้คงจะไม่เกิดขึ้นนะครับ
คุณรู้ว่าตัวเองใจร้อนคุณก็แก้ไขสิคะ อย่ามาขี้เหนียวกับคนค้าขายแบบเราเลยคุณรู้ไหมคะกว่าฉันจะปลูกผักขึ้นมาได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
ครับ ตอนนี้ผมรู้แล้วครับ ยังไง วันเนี้ยผมขอ เหมาผักคุณทั้งแผงเลยได้ไหมครับ
เหมาทั้งแผงคุณจะกินหมดเหรอคะคนเดียวอ่ะ
เดี๋ยว ผมเอาไปฝากคนข้างบ้านก็ได้ครับ
ค่ะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อืม คุณรับไว้ทั้งหมดนี่เหรอครับ ถือว่าเป็นค่าตอบแทนของผม
โอ๊ยช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ๊ย ช่วยด้วย
คุณคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ช่วยผมด้วยคุณ ช่วยด้วย
นี่เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ยมาหลอกจับมือฉัน
ไม่ใช่ครับคุณช่วยพาผมไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมครับช่วยด้วยครับ
อ๋อ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ ฮัลโหลค่ะ รถลงมาเหรอคะ ค่ะตอนนี้มีคนเป็นลมอยู่ที่หลังบริษัท โอ ไอ จี อะค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ มาค่ะเดี๋ยวฉันช่วย คุณคะ คุณคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่เข้าใจคุณผิดว่าคุณเป็นมิจฉาชีพอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ที่พาผมมาโรงพยาบาล
ขออนุญาตสักครู่นะคะ
ฮัลโหลคุณนัทวิภา ทำไมคุณถึงมาช้าแบบนี้ ถ้ายังไม่มาเราจะตัดสิทธิ์คุณออกนะ
ค่ะค่ะค่ะฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินฉันนะคะ คุณคะ พอดีว่าตอนนี้ฉันมีธุระด่วน ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เออคุณครับ ผมขอเบอร์คุณไว้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ นี่ค่ะนามบัตรของฉัน
ครับ
ฉันขอตัวก่อนนะคะ อ้าวเฟิร์ส เธอทำงานอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
ใช่ ฉันทำงานอยู่ที่นี่ แล้วฉันก็เป็นผู้จัดการที่นี่ แกควรมีมารยาทเรียกฉันว่าผู้จัดการหน่อยนะ ถึงเราจะเป็นเพื่อนรักกันน่ะ แกก็ไม่มีอภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่น ทำไม แกไม่พอใจฉันเหรอ เมื่อก่อนแกก็เรียนเก่งนะ แต่ทำไมตอนนี้แกตกอับมาเล่ร่อนของานล่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะผู้จัดการ นี่คือเรซูเม่ของฉันค่ะ
ฉันไม่ดูประวัติแกหรอก ฉันจะดูความสามารถของแกมากกว่า
นี่คุณ นี่คือแบบร่างของโปรเจกต์ผู้จัดการทำให้คุณทำ
ให้ฉันทำเนี่ยนะ
ใช่ แล้วคุณก็ทำให้เรียบร้อยแล้วกัน
ฉันมาวันแรก ก็ให้ฉันทำงานยากขนาดนี้เลยเหรอ แต่ไม่เป็นไร ฉันทำได้อยู่ละ
ผู้จัดการครับ ผมเอาง่ายเขาทำแล้วนะครับ
ดีมาก
ผู้จัดการครับ ได้ข่าวว่าเขาเรียนเก่งมากเลยนะครับถ้าผู้จัดการให้เขาทำเขาอาจจะทำสำเร็จก็ได้นะครับ แล้วถ้าเขาทำสำเร็จเขาอาจจะมาแย่งตำแหน่งผู้จัดการก็ได้นะครับ
ถ้าเขาทำไม่ได้ฉันจะไล่เขาออก ถ้าเขาทำได้ก็ดี เพราะเขาเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอางานไปให้ท่านประธานดูคนที่มีสิทธิ์คือฉันคนเดียวเท่านั้นถึงตอนนั้นเนี่ยฉันก็สามารถบอกท่านประธานได้ว่าฉันเป็นคนทำโปรเจกต์นี้เองก็จบ
ครับผู้จัดการ ผู้จัดการนี่ฉลาดมากเลยนะครับ
เธอกลับไปทำงานได้แล้วไป
ครับผู้จัดการ
คุณจำผมได้ไหมครับ ผมคือผู้ชายที่คุณพาไปส่งโรงพยาบาลครับ
อ๋อจำได้แล้วค่ะ คุณโทรมาหาฉันคุณมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ คือผมจะซื้อของไปให้คุณนะครับ เพื่อตอบแทนที่คุณช่วยผมครับ
อ๋อ ค่ะแต่พอดีตอนนี้ฉันไม่ว่างอะค่ะฉันทำงานอยู่
เอองั้นผมไปหาคุณก็ได้ครับ คุณบอกผมได้ไหมครับว่าคุณทำงานอยู่ที่ไหน
ฉันทำงานอยู่ที่บริษัท โอ วาย จี ค่ะ
อ๋อ ครับ งั้นเดี๋ยวผมไปนะครับ
ค่ะ
เออคุณครับ
ค่ะ
นี่คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่คุณช่วยผมในวันนั้นครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
คุณทำงานอยู่ที่นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
งั้น ผมขอดูโปรเจกต์คุณหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ
นี่ แก แกพาไอ้บ้านนอกนี้เข้ามาบริษัทเราได้ไง
ฮะ
แล้วนี่ แกเอาโปรเจกต์สำคัญของบริษัทไปให้มันดูเนี่ยนะ แกไม่รู้หรือไงว่าโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นความลับของบริษัท
ขอโทษค่ะ ฉันขอโทษจริงๆค่ะ
แล้วโปรเจกต์เนี้ยเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ คุณคะ ฉันขอโปรเจกต์คืนนะคะ นี่ค่ะ
วันนี้จะมีท่านประธานใหญ่มาตรวจดูงานบริษัทเรา ฉันจะเอาไปให้ท่านประธานดู
คุณไม่ต้องเอาไปไหนหรอกครับ ผมเนี่ยแหละเดี๋ยวจะเป็นคนดูเอง
บ้านนอกอย่างแกเนี่ยนะจะดูเป็น
ทำไมจะดูไม่เป็นล่ะครับ ก็ผมเนี่ยเป็นท่านประธานใหญ่ของบริษัทนี้
<laughs> นี่แกแต่งตัวซอกกาวขนาดนี้เนี่ยนะ แล้วก็มาบอกว่าตัวเองเป็นท่านประธานใหญ่
ถ้าคุณไม่เชื่อ นี่คือใบจดบริษัทของผม พอดีผมติดตัวมาด้วย ดูซะ
ท่านประธาน เอ่อ เมื่อกี้ดิฉันล้อเล่นนะคะ ดิฉันเป็นคนตลกอะ่ะ เอ่อ ท่านประธานไม่ต้องถือสาฉันนะคะ
คนตลก หรือว่าชอบดูถูกคนอื่นกันแน่ โปรเจกต์นี้ใครเป็นคนทำ
ดิฉันค่ะ ดิฉันเป็นคนทำ เขาค่ะ เขาเป็นคนทำ
คุณนี่เก่งมากเลยนะครับ มาทำงานได้ไม่กี่วัน คุณก็สามารถทำโปรเจกต์ยากๆออกมาได้ดีแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเริ่มตำแหน่งผู้จัดการให้คุณนะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงค่ะ
แล้วดิฉันล่ะคะ
ผมไล่คุณออก บริษัทผมไม่ต้องการผู้จัดการที่นิสัยแย่ๆอย่างคุณ
ประธานคะ ท่านประธาน
เป็นไงล่ะ แกชอบว่าคนอื่นดีนัก
โอ๊ยฉันจะทำไมเนี่ย ฉันฉันตกงานเหรอเนี่ย โอ๊ย ทำยังไงดี